สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ อันนี้ก็พาพี่น้องมากินต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองครับพี่น้อง ผักกาดดองน้องมูลเขาลองเองครับ เอามาจากในสวนเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ มะระผัดไข่ครับพี่น้องนี่ครับ ฝีมือน้องมนครับพี่น้อง กินกับข้าวสวยครับ ก่อนกินแรงผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแรงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ มาพี่น้อง
เอาให้มันตรงหน่อย ขามันเหมือนมันเปรี้ยว
มากินกันครับพี่น้อง ทานด้วยกันครับ
ๆยังไม่ได้ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ ของน้องมือ
<laughs>
ผักกาดรองเองเลยนะคะพี่น้อง ต้นเล็กๆเนาะ
ครับที่ไปเก็บมันเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ยังไม่ได้ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ
อืม สุดยอดมากครับพี่น้อง สดน้ำมือเอาไว้บนหน้าจอนะ สดน้ำร้อนๆครับพี่น้อง สุดยอดมากครับ ทำกินเองอร่อยเองกันทุกวันครับพี่น้อง มาหาพี่น้องกินข้าวจ้ำเหมือนค่ะ กิน กินหมู กระดูกหมูต้มใส่ผักโชมนะคะเนาะแล้วก็ยังก็หมัก
ค่ะ
มังค้างโคไข่นี่ค่ะ โคไข่ไก่นี่ค่ะเนาะ
กระดูกนี้ก็เปื่อยกินเลย
สุดยอดมากครับพี่น้อง สดน้ำร้อนๆ ชื่นใจ
เยอะๆ
เขามาว่ากินเนื้อติดกระดูกนี่ แรงเยอะอะครับพี่น้อง <laughs> จริงนะเขาว่างั้น แคลเซียม <laughs> อยู่ติดกระดูก
อันนี้เปรี้ยวอันนี้ขมนะคะวันนี้
อืม
ไปคนละทาง
ไม่ว่าอะไรนะ
วางข้างล่าง เปื่อยไหมกระโหลก
ลูกไม่เปื่อย <laughs> แต่เนื้อมันเปื่อย <laughs> รอเล่นครับพี่น้องรอเล่นรอน้องมนต์เล่น
อันนี้ไม่ใช่ดองแบบแบบใส่ขมิ้นนะคะอันนี้ดองแบบน้ำนะคะ เนาะผักกาดดอง
ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็นผักกาดอ่อนเนาะ
มันยังไม่แก่ ถ้าต้นมันแก่เร็วออกมาลอง ลองแบบ ใส่ขมิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องอร่อยแบบนั้น ไว้ได้นานแบบนี้แบบลองใส่น้ำนี่ไว้นานไม่ได้นะคะพี่น้องถ้ามันเปรี้ยวขึ้นมันไม่อร่อย
อร่อยจริงๆครับพี่น้อง
ตักอีกเลยกระลูก นนใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะเนาะ เพิ่มสีสันใส่พริกด้วย พริกสด
เนื้อ ไม่มีกระดูก
เอากระดูกไหม
อืม
<laughs>
<laughs> กระดูกกินไม่ได้
เอาจานเข้ามาใกล้ๆกินเยอะๆค่อยๆกินเลย
ขอบคุณครับ
มีเปรี้ยวออกเปรี้ยวๆนะคะพี่น้องชอบกิน
อร่อยครับ
อากาศร้อนๆเนี่ยกินเปรี้ยวๆอร่อยดีนะคะพี่น้อง
ถ้าเป็นกับข้าวแต่ว่า เผ็ดเผ็ดกับเปรี้ยวแล้วกินได้เนาะ ชอบกินครับพี่น้องแต่ว่าถ้าเป็นหวานนี่ไม่ ไม่ค่อยชอบกินครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
แบบไข่พะโล้ต้มขาหมูอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันนะครับน้องมวลก็ไม่ค่อยชอบกินแต่ก็กินได้อยู่เนาะ
ถ้าเราทำเองเราจะไม่ใส่หวานมากนะคะพี่น้อง
นะครับ
มะระก็แช่น้ำเกลือไว้ ไม่ขมแล้วนะคะพี่น้อง หั่นเป็นชิ้นบางๆแช่น้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำเกลือหลายๆรอบ มันไม่ขม มะระขี้นกผัดก็อร่อยนะ
ในบ้านจะคมกว่านี้นิดนึงนะ แต่อร่อยดีครับพี่น้อง
วันหลังซื้อมาเราผัดกิน ผัดใส่ถั่วเน่านะคะพี่น้อง ถ้าเป็นมะระขี้นก ผัดแบบไทยใหญ่ อันนี้ผัดผัดแบบไทยนะคะพี่น้อง
นี่เหรอ
อืม
อืม ไม่ใส่ถั่วเน่า
ไม่ใส่
อันนี้กับข้าวไม่มีถั่วเน่าเลย กระดูกหมูก็ไม่มีนะ
ผัดใส่ไข่ใครจะใส่ตัวเน่า ใส่รสดีแล้วก็น้ำตาล แล้วพริกกระเทียม น้ำมันหอยนิดนึงค่ะพี่น้อง อร่อยมากเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ